เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงดาวนับล้านที่ส่องแสงระยิบระยับ อาจทำให้เราสงสัยว่า มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เหตุใดจากก้อนหิน แร่ธาตุ และทะเลโบราณอันกว้างใหญ่ จึงสามารถก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่หายใจ เดินได้ คิดได้ และตั้งคำถามถึงที่มาของตนเองได้ เรื่องนี้เป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ นักปรัชญา และผู้คนทั่วโลกต่างค้นหาคำตอบมาเนิ่นนาน หากย้อนกลับไปหลายพันล้านปีก่อน โลกของเราไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นในปัจจุบัน มันคือดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เพิ่งถือกำเนิดจากการก่อตัวของระบบสุริยะ เต็มไปด้วยหินหลอมเหลว ภูเขาไฟที่ประทุอย่างไม่หยุดยั้ง และอุกกาบาตที่พุ่งชนอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเวลาผ่านไป โลกค่อยๆ เย็นตัวลง เกิดมหาสมุทรกว้างใหญ่ที่กลายเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล นั่นคือ ชีวิต ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือแนวคิดที่เรียกว่าซุปดั้งเดิมหรือ primordial soup นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในทะเลโบราณมีการผสมผสานกันของน้ำ แร่ธาตุ และก๊าซต่างๆ เช่นมีเทน แอมโมเนีย ไฮโดรเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเกิดฟ้าผ่า แสงอาทิตย์ หรือความร้อนจากภูเขาไฟ ก็ทำให้โมเลกุลเหล่านี้รวมตัวกันกลายเป็นกรดอะมิโน ซึ่งถือเป็นหน่วยพื้นฐานของโปรตีน จากนั้นโปรตีนก็รวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า เซลล์แรก เพราะในปี ค.ศ. 1953 สแตนลีย์ มิลเลอร์ และแฮโรลด์ อูเรย์ได้ทำการทดลองที่โด่งดัง พวกเขาจำลองสภาพบรรยากาศโลกยุคแรก นำก๊าซต่างๆ มาผสมในน้ำ แล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าเลียนแบบฟ้าผ่า ผลลัพธ์ที่ได้คือการก่อกำเนิดกรดอะมิโนจริงๆ นั่นหมายความว่าการเกิดขึ้นของชีวิตอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการทางเคมีที่ยาวนาน แต่เพียงแค่กรดอะมิโนไม่สามารถอธิบายได้ว่าชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์จึงหันมาสนใจโมเลกุลอีกชนิดหนึ่งคือ RNA ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมได้เหมือน DNA และยังสามารถทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้ด้วย แนวคิดนี้ถูกเรียกว่า โลกของ RNA หรือ RNA World Hypothesis หาก RNA เกิดขึ้นเองในสภาพแวดล้อมโลกยุคแรก มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติ และนำไปสู่สิ่งมีชีวิตในที่สุด นอกจากทฤษฎีทางเคมีแล้ว ยังมีทฤษฎีที่มองไปไกลถึงอวกาศ นั่นคือแนวคิดแพนสเปอร์เมีย ที่เสนอว่าสิ่งมีชีวิต หรือเมล็ดพันธุ์ชีวิตอาจไม่ได้เกิดขึ้นบนโลก แต่ถูกนำพามาจากที่อื่น ผ่านอุกกาบาตหรือดาวคานที่ตกลงมาบนโลก หลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดนี้คือการค้นพบกรดอะมิโน และโมเลกุลอินทรีย์บนอุกกาบาตจริงๆ หากเป็นเช่นนั้น ชีวิตบนโลกอาจมีรากเหง้ามาจากที่ไกล เกินกว่าที่เราจินตนาการ แต่ไม่ว่าจะเกิดจากซุปดั้งเดิม RNA หรือจากอวกาศ สิ่งที่แน่ชัดคือ เมื่อเซลล์แรกถือกำเนิดขึ้น มันค่อยๆ แบ่งตัวและวิวัฒนาการต่อเนื่องนับพันล้านปี จนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ สร้างระบบประสาท กล้ามเนื้อ และในที่สุดก็ก่อกำเนิดสัตว์ พืช และมนุษย์ที่เราเห็นในปัจจุบัน ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลของการเดินทางอันยาวนาน และเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะมีงานวิจัยและการค้นพบมากมาย แต่ปริศนาว่าชีวิตเริ่มต้นอย่างไร ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ทุกทฤษฎีล้วนมีช่องโหว่และคำถามที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เราอาจยังไม่รู้แน่ชัดว่าเซลล์แรกถือกำเนิดที่ไหนและอย่างไร แต่ความไม่รู้ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังคงค้นหา คำถามนี้ยังโยงไปถึงความเป็นไปได้ว่า หากโลกสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ด้วยกระบวนการทางธรรมชาติแล้ว บนดาวเคราะห์อื่น ๆ ที่มีสภาพคล้ายโลก เช่นดาวอังคาร หรือดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีอย่างยูโรปา จะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นด้วยหรือไม่ นี่คือเหตุผลที่การสำรวจอวกาศยังคงดำเนินต่อไป เพราะการค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก จะไม่เพียงเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลเท่านั้น แต่ยังตอบคำถามที่สำคัญที่สุดว่า เราคือสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวจริงหรือ สุดท้ายเรื่องราวของการก่อกำเนิดชีวิตคือการผสมผสานระหว่างความลี้ลับและวิทยาศาสตร์ มันทำให้เราได้ตระหนักว่า การที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญเล็กน้อย แต่เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการที่กินเวลานับพันล้านปี ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเป็นหลักฐานของการเดินทางอันยาวนานนั้น การถามว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร จึงไม่ใช่แค่การหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการมองย้อนกลับไปยังรากเหง้าของการมีอยู่ และอาจทำให้เราซาบซึ้งในคุณค่าของชีวิตมากยิ่งขึ้น